กลับเข้าสู่ช่วงที่ สอง ครับของ Destination of Speed นะครับช่วงนี้น้องมีนจะพาเราไปที่บุรีรัมย์นะครับแต่คราวนี้อย่างที่เกริ่นกันเอาไว้นี่ผิดแปลกจากปกติของน้องมีน
ใช่แล้วค่ะ
ปกติสัมภาษณ์หนุ่มๆ
ไปทำการสัมภาษณ์นักแข่งหญิง
คราวนี้นักแข่งสาวสวยกันบ้าง
ถูกจริงๆ
ซึ่งคนต่อไปจากสาวคนนี้จะเป็นสาวมีนนารา
โอ้จะแข่งตามเขาเหรอ
โอ้ ยมิน ว่าไปนะเมน
<laughs> ดูหน้าสิดูหน้าสิ
พูด พูดถึงนักแข่งจริงๆต้องบอกว่าเวลาที่มินไปสัมภาษณ์จริงๆไม่ได้อยากสัมภาษณ์หนุ่มๆนะคะมันเป็นความบังเอิญที่ได้ไป
ครับ ครับ
เพราะส่วนใหญ่นักแข่งก็จะเป็นผู้ช
เจอ
บังเอิญเท่า
ถูก
าย
นั้นเองครับ
ต้องแต่ว่าคราวนี้เราจะร่วมพูดคุยกับนักแข่งผู้หญิงกันค่ะนั่นก็คือคุณโอเปิ้ลเมธาพันธ์สุนทรเดชคุณโอเปิ้ลเนี่ยถือว่าเป็นนักแข่งหญิงหนึ่งเดียวในรายการ
ครับ อืม
เอเชียน เลอมังซีรีส์เมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาคุณผู้ชม
ครับ
ต้องบอกว่าพี่โอเปิ้ลเนี่ยมีความตั้งใจมุ่งมั่นเขาเริ่มมาจากรถแบบ
คือเริ่มมาจาก Toyota Motorsport One Make Race
ถูกต้อง
ครับ
แข่งในรายการ
นะคะ
Lady Cup
ใช่แล้วค่ะ
นะครับใช้
อืม
แล้ว
Toyota Vios
แล้วรายการนี้เขาเป็นหญิงหนึ่งเดียวด้วยนะ
ไปแข่งร่วมกับนักขับชาย
ของ เอเชียนเลอมัง
ถูกต้องของเอเชียนเลอมังค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไป
โอ้โห
ขับคู่นี่ขับคู่กับคุณธีระซอโสติกุล
ร่วม ใช่ ใช่
คุณ
พี่ซิดของเรา
ค่ะพี่ซิดนะคะซึ่งเราได้ร่วมพูดคุยกับเธอค่ะคุณโอเปิ้ลเมธาพันธ์สุนทรเดชจะเป็นยังไงไปชมกันใน
ซิดนีย์
Destination of Speed ค่ะ
ครับ
ช่วง Destination of Speed ในวันนี้นะคะ มีนอยู่ที่สนาม Chang International Circuit ค่ะ จะพาคุณผู้ชมย้อนกันไปที่งาน Asian Le Mans Series นั่นเองนะคะ งานนี้เขามีนักขับหญิงเพียงหนึ่งเดียว นั่นก็คือคุณโอเปิ้ลเมธาพันธ์สุนทรเดชนั่นเอง มีนจะพาไปรู้จักกับเธอกัน งั้นไปกันเลยค่ะ คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะมินอยู่กับนักแข่งหญิงหนึ่งเดียวใน Asian Le Mans Series นะคะคุณโอเปิ้ลเมธาพันธ์สุนทรเดชค่ะสวัสดีค่ะ คุณโอเปิ้ลค่ะถามในฐานะที่แน่นอนล่ะเป็นผู้หญิงคนเดียวในรายการนี้ด้วยแล้วก็ไม่ค่อยเห็นผู้หญิงมาขับรถแบบนี้ต้องถามจุดเริ่มต้นค่ะว่ายังไงคะไปไงมาไงถึงได้เข้ามาสู่วงการมอเตอร์สปอร์ต
จริงๆแล้วเป็นคนชอบความเร็วอะนะคะมามาตั้งแต่มาตั้งแต่เด็กมาตั้งแต่วัยรุ่นอะไรเงี้ยก็ชอบมาตลอดคือชอบขับรถเร็วชอบรถที่มันมี performance ที่แบบว่าไปได้เร็วๆอะไรเงี้ยจนกระทั่งเอ่อพอเราขับรถเป็นเราก็เริ่มที่จะแบบจริงๆเริ่มจากเกียร์ธรรมดาก็เริ่มก็ขับเร็วแล้วก็แบบชอบรู้สึกตื่นเต้นรู้สึกชอบทุกครั้งที่ขับเร็วตอนหลังก็เริ่มที่จะไปขับแบบที่เขาเรียกว่า track day track day ก็เหมือนที่เรารู้กันนะคะก็คือเอ่อรถที่ประเภทเดียวกันอะไรเงี้ยไปกันแล้วก็อาจจะมี instructor มาแนะนำว่าควรจะขับยังไงอะไรเงี้ยก็รู้สึกแบบเฮ้ยชอบมาถึงวันหนึ่งเอ่อมันมีรายการ Lotus Cup Thailand คือครั้งแรกก็คิดว่าเออก็ลองดูไหมอะไรเงี้ยจากตอนนั้นเนี่ยคือก็ก็ไม่ได้ว่าขับรถเก่งอ่ะก็ก็แต่อยากลองอะไรเงี้ยนะคะก็เลยคิดว่าเออมันเป็นมันเป็นเหมือนคล้ายๆ One Make Race เอ่อ Lotus เนี่ยมันครั้งแรกก็เลยอ่ะลองก็เริ่มจากตอนนั้นค่ะก็เลยเริ่มแข่งมามาตลอด
เราก็เป็นคนที่ชอบขับรถมากๆ โดยเฉพาะขับรถในสนามเนี่ยขับเล่นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แข่งบ้างเอ่อวิ่งเล่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆ ก็มาเจอโอเปิลเนี่ยเอ่อจำได้ว่าเอาซูบารุมา แล้วก็มาขับสเปะสปะสเปะสปะ แล้วก็เห็นผมขึ้นมาเนี่ยเอ่อเขาก็เลยเข้ามาถามเข้ามาคุย พอเข้ามาคุยแล้วก็เห็นว่าเขาสนใจ ก็เลยแนะนำแนะไปแนะมาแนะไปแนะมาก็เลยหลวมตัวไปสอนเขา ก็ดีใจมาก ๆ เลยนะ เพราะว่าเอ่อเขาจะเป็นผู้หญิงคนแรกอะที่มาแข่งในรายการเอเชียนเลมังซีรีส์เนี่ยผู้หญิงคนแรกเลย แล้วก็เอ่อมา partner กับผมเนี่ยซึ่งเป็นทีมไทยนักแข่งไทยคู่คู่แรกของในรายการนี้ด้วย แล้วก็แถมเป็นอาจารย์กับลูกศิษย์มาก่อนด้วย
มินถามนิดนึงว่ามีครั้งไหนของการแข่งขันที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุดที่ไหนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงประทับใจกับเหตุการณ์นั้น
จริงๆแล้วมันไม่ได้พูดตรงๆเนอะก็ไม่ได้มีที่ไหนที่แบบว่าประทับใจเป็นพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็เอ่อรู้สึกดีใจทุกครั้งที่เวลาแข่งเนี่ยมักจะมีคนรอบตัวเพื่อนๆหรือแบบว่าอาจจะเป็นแบบ เอฟ ซี เบาๆอะไรเงี้ยให้กำลังใจตลอดเวลาไม่ว่าจะแบบเราจะชนะหรือแพ้อะไรอย่างเงี้ยคือจุดประสงค์ของการแข่งเนี่ยของของนักแข่งแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันคือแต่ว่า once เนี่ยถ้าเรารู้สึกว่าเราแข่งแล้วเราสนุกกับมันเราได้พัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเนี่ยคือโอเปิ้ลคิดว่ามันสำคัญมากกว่าการที่จะชนะ
ก็เจอกันมาเกือบเกือบสิบปีแล้วเหมือนกันนะครับ เจอกันครั้งแรกก็ตอนนั้นยังอยู่กลุ่มซูบารุด้วยกัน ก็มีการไปขับ track day จริงๆไม่ใช่แบบมานั่งติวตัวตัวอย่างนี้หรอกทีแรกก็คือมาเป็นกลุ่ม นะครับตอนหลังก็มาเริ่มสนิทกันแล้วก็เลยลองนั่งบ้างลองขับให้ดูบ้าง นะครับคิดว่าคุยกันรู้เรื่องแล้วเขาก็ไว้ใจ นะครับเขาเหมือนกับว่าเวลาผมบอกอะไรไปแล้วเขาเข้าใจง่าย นะครับก็เลยก็เลยดูแลกันมาเรื่อยๆ อันดับแรกเลยคือเขาเป็นผู้หญิงไม่กี่คนที่ที่กล้ามาขับ นะครับคำว่ากล้ามาขับก็คือเอาหมดมีโอกาสอะไรปั๊บขอลองก่อน ช้าเร็วเขาไม่เขาไม่ว่า ผมก็ไม่ว่า นะครับแต่ว่าต้องกล้ามาลองก่อนนะครับแล้วพอแล้วพอเขาได้ลองปั๊บถ้าเขามีความมั่นใจเมื่อไหร่เนี่ยเขาจะเร็ว บางแวบที่เขาไม่คิดมากเนี่ยเขาจะเร็วเร็วเหลือเชื่อเลย
ถามตรงๆ คิดว่าศักยภาพของนักแข่งหญิงกับนักแข่งผู้ชายเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง แล้วก็โดยส่วนตัวคุณโอเปิ้ลเนี่ยคิดว่าแบบมันมีผลต่อการแข่งขันไหมหรือจริงๆไม่เกี่ยวเลยเรื่องของเพศ
จริงๆคิดว่าไม่เกี่ยวนะคะ แต่ว่าเราก็เห็นมาโดยตลอดในประวัติศาสตร์เนอะว่ามีแต่นักแข่งผู้ชายมากกว่า อาจจะเพราะด้วย physical ร่างกายอะไรเงี้ย แต่ว่าจริงๆแล้วก็ ส่วนตัวคิดว่าไม่ไม่ได้คือหมายถึงว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ได้ด้อยไปกว่าผู้ชายนะคะ ถ้ามีการฝึกมาเหมือนกัน แล้วก็มี skill เหมือนกันเนี่ยก็ไม่ได้ด้อยกว่าค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะ ฝากถึงคุณผู้ชมหน่อยใครที่อยากจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของวงการมอเตอร์สปอร์ตหรือชื่นชอบกีฬามอเตอร์สปอร์ตให้ติดตามคุณโอเปิลด้วย
ก็เอาใจช่วยด้วยนะคะโอเปิ้ลก็พยายามทำให้ดีที่สุดค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณโอเปิลค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเธอคนนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆนะคุณโอเปิลนะแข่งขันร่วมกับนัก
ค่ะ
เป็นคนที่มีแรงบันดาลใจ
แข่งชาย ครับ
แล้วก็สู้และพัฒนา
อืม
ใช่ค่ะ สาวๆ คนไหนอยากจะเป็นนักแข่งในวงการมอเตอร์สปอร์ตบ้าง
ครับ
เอาพี่โอเปิลเป็นไอดอลก็ได้นะคะ
อืมรวมถึงเมื่อสักครู่นี้เห็นพี่อั๋นศิริคุปต์ด้วยนะฮะ
อืม อ่ามาเป็นคนที่ให้ข้อมูล
ค่ะ
สอนบ้างกับการเข้าไลน์อันนี้เขามีฉายานะ
อ่า
ค่ะ
อะไรครับ
ผู้กองอัน
อืม
คือเป็นตำรวจเหรอฮะ
ช่วงที่เขามาแข่ง ช่วงที่เขาแข่งตอนแรกๆผมไปในสนามเนี่ยเขาเล่นกองยางตลอด
ครับ อ๋อ
เขาก็เลยได้ชื่อเป็นผู้กองอัน
ตำรวจโกง โอ้แต่ตอนนี้ถือว่ากลายเป็นเหมือนผู้เชี่ยวชาญแล้วนะฮะ
ค่ะ
นะฮะ
ค่ะ
มาสอนใน Toyota Motorsport Racing School ด้วยนะครับนี่คือเรื่องราวของ
เก่งอะเก่งเดี๋ยวนี้ ครับ
Destination of Speed นะครับช่วงนี้เราจะพักกันสักครู่หนึ่งนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตาม Speed Guru แต่ว่าก่อนจะพักติ่งยานยนต์จะเป็นอะไรติดตามได้ครับ
ช่วงติ่งยานยนต์ในวันนี้ครับ เรามีบรรยากาศการออกทริปของสมาชิกชมรมเรนไดรฟ์ที่ขนขบวนรถยนต์ Porsche Classic สุดหรูครับกว่า ยี่สิบ คัน ร่วมขับรถท่องเที่ยวเส้นทางสายเหนือ ซึ่งมีคนดังในแวดวงสังคมตบเท้าเข้าร่วมกันอย่างคึกคัก อาทิพิธีกรหนุ่มคนดัง ท็อป ดรณัฐเศรษฐ์ ภูลทรัพย์มณี รวมถึงคุณซิดธีระซอโสธิกุล นักขับไทยจากศึกเอเชียนเลอมังซีรีส์ที่สนาม Chang International Circuit โดยกิจกรรมในครั้งนี้ครับ นอกจากสมาชิกผู้หลงใหลในรถสายพันธุ์สปอร์ตจากประเทศเยอรมนีอย่าง Porsche จะได้สนุกสนานไปกับการขับรถท่ามกลางความสวยงามของภูมิประเทศ และอากาศที่เย็นสบายตลอดเส้นทางแล้ว กลุ่มเรนไดฟ์ครับยังร่วมกันบริจาคเงินให้กับโรงเรียนบ้านหนองเขียว ศูนย์พัฒนาโครงการห้วยลึกจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อต่อยอดโอกาสทางการศึกษาให้กับน้องๆในถิ่นทุรกันดารเป็นจำนวนเงินถึง ห้าแสน บาทอีกด้วยล่ะครับ